ยังไม่ได้รู้จัก ยังไม่ได้สนิท แต่ชอบเข้าไปติดก็ไม่รู้เป็นอะไร เวลาไม่สำคัญ เงื่อนไขไม่ต้องมี มันเป็นอะไรที่ตรงชะตามาตรงใจ เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ
สวยนะผมชอบครับ ผมซื้อให้แม่ผม จากห้าร้อยเก้าสิบเป็นสองร้อยบาทเอง It's very cool รักโดยไม่คิดชิดชิด
มัน นี่ยังตามมาหลอกล้อนอีก
ตรงนี้ใช่ครับขอบคุณมากครับ ครับผมผมชอบให้เหรอ เอาไปครับ อ๋อเป็นไต้หวันครับเป็นลูกครึ่งไต้หวันผมเป็นนักร้อง KPN วง เป็นนักร้องครับ ครับ อ๋อจริงเหรอครับผมอยู่ไต้หวันครับผมเกิดที่นู่นเลยครับ ครับผม อยู่ไทเปปะครับ
อยู่เลย
ไทเปชื่อน่าจะ
คะเป็นไร
ได้ครับ
เป็นไรง่วงเหรอ
ครับผม ห้าสิบบาทเองนะครับถูกมากสีม่วงผมชอบสีม่วงนะครับ ฮะเล่มนี้ฮะ ผมพูดถึง
พี่นี่ก็สวยนะคะ เขาจะให้เซ็นไม่ใช่หรอ
อันนี้แบบเออมันดีมากฮะมันห้อยได้ทั้งมือถือนะครับ กุญแจรถอะไรห้อยได้หมดนะห้อยจมูกก็ได้นะครับ
ห้อยจมูก ร้านนี้ห้อยจมูกนะไงค่ะจะได้
เก้าสิบเป็นสองร้อยบาทห้อยห้อยมือถือห้อยได้หมดเลยนะครับ ถูกมากนะครับซื้อได้
นี่นี่ของน้าบอกว่าของชม
สวัสดีครับพี่กวาง
หนึ่งสอง น้องต้น
เชิญดูนะครับ พี่ออฟผมนะร้อยแปดสิบบาทข้างนอกสามร้อยบาทนะครับวันนี้เซลล์ จริงๆแบบพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะครับ กระโปรงนะครับผู้ชายใส่ไม่ได้ผู้หญิงครับ ห้าสิบบาทเองมีที่ไหนนะ ห้าสิบบาทเองนะครับ ห้อยได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ สีชมพูแต่ก็ห้อยได้ครับ เสื้อตัวละสามสิบบาท กางเกงแปดสิบบาทนะฮะเสื้อผ้าอ้างไม่ราคาไปใส่มานะครับ เดียวครับ มาร้อยเดียว